สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเบ้นะครับอีซูซุเมโทรนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ CAB4 1.9 ตัว LDA สีขาวนะครับ พร้อมแต่งซิ่งนะครับผม by น้ากมลการยาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีแต่งอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของทางร้านเอ็มธนูทองนะครับนครปฐมนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าลาย 2 สวยไม่แพ้ลาย 1 เลยทีเดียวงานเขาดีมากๆนะครับผม ถัดมาเลยก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ทางเราแต่งที่ร้านน้ากมลการยางนะครับ ก็จะเป็นล้อ KM 6 นะครับ KM 6 นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับยาง ซูแม็ก 24545 นะครับ ในส่วนของด้านหน้า ด้านหลังนะครับ จะเป็นยาง 275 40 นะครับผม มีล้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าออฟตัวนี้จะอยู่ที่หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะครับ โหลดจัดทรงนะครับ คันนี้มีโหลดจัดทรงอยู่ที่หน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้วนะครับ มีการใส่กล่องโหลดแล้วก็ดัดแหนบช่วยนะครับผม กล่องโหลด 3 นิ้วแล้วก็ดัดแหนบช่วยอีก 1 นิ้วนะครับผมภายใน เรามีแต่งให้เหมือนกันนะครับ ภายในเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อย ภายในนะครับมี Defi นะครับผม ตัวนี้เป็นปลั๊ก OBD นะครับผม ปลั๊ก OBD ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวกดสวิตช์ให้ดูหน่อย นี่เลยยังสวยนะครับผม อันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับผม แล้วก็จะมีวัดบูทให้ตัวหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้โปรโมชั่นของเราจัดอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทย้ำนะครับ พร้อมแต่งซิ่งนะครับผมครบแต่งครบทุกอย่างเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเอาออกไปเราใช้งานได้แล้วที่สำคัญนะครับรถซิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับของเรานะครับ มีท่อ1ใบนะครับคันนี้ผมถอดกันชนท้ายเอาให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีท่ออีก1ใบ โอเค เสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับวัยรุ่นชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันครับ ว่าสวยขนาดไหนแล้วที่สำคัญนะครับนี่เลยโลโก้ของเรานะครับน้ากมลการยางนะครับคันนี้แต่งจบที่น้าที่เดียวนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าของเราจบที่น้าทุกคันนะครับ เว้นแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนผมนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูนะครับ ว่าผมจะพาไปดูรุ่นไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ